สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะปวดเข่านะครับ อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจนะครับว่าเราควรใส่อุปกรณ์ตัวไหนดี เพื่อช่วยประคองตอนที่เราเล่นกีฬา หรือตอนที่ใช้ชีวิตประจำวันครับ และในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะมาแนะนำนุ่มเข่ารุ่น Knee Spider ซึ่งจะเป็นที่ประคองเข่า ซึ่งสามารถกระจายแรงจากบนลงล่างได้อย่างดีเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอุปกรณ์กันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับในกลุ่มของ Knee Spider เนี่ยก็จะช่วยในกลุ่มของอาการบาดเจ็บของเข่าหรือการป้องกันเข่าเพื่อให้เกิดการกระชับ เพื่อให้เกิดการกระจายแรงของเข่าจากบนลงล่างนะครับไม่มีการกระจายแรงออกอาเหมาะสมก็คือตรงที่ว่ามีความยืดหยุ่นได้สูงเคลื่อนไหวได้ดี ก็จะเหมาะกับการใส่เล่นกีฬาได้หรือใส่เดินได้นะครับ เพราะว่ามีความยืดหยุ่นสูง หรือในบางรายก็จะเหมาะกับหลังการบาดเจ็บแล้วใส่เพื่อให้เกิดการกระชับ แต่ยังต้องการใช้ชีวิตประจำวันได้ดีหรือคล้ายเดิมอยู่นะครับ หรือบางรายใส่เพื่อป้องกันในการออกกำลังกายต่างๆ เพื่อลดอาการที่เกิดจากการบาดเจ็บหรือการออกกำลังกายได้ครับ หรือในกลุ่มที่เคยผ่าตัดมาแล้ว แล้วก็ยังมีอาการขัดๆอยู่หลังจากผ่านไปหลายเดือนนะครับมีการอักเสบอยู่บ้างหรืออะไรเงี้ย การใส่นี้ก็คือเพิ่มลดการอักเสบ หรือช่วยเพิ่มความกระชับในระหว่างที่การใช้ชีวิตประจำวันครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะปวดหัวเข่า แล้วต้องการอุปกรณ์เพื่อใส่เล่นกีฬา หรือต้องการใช้ในชีวิตประจำวัน ลองใช้นุ่มเข่าแบบ Knee Spider กันดูนะครับ และหากท่านใดต้องการซื้อ Knee Spider เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างครับ และส่วนท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ และถ้าหากท่านใดนะครับที่มีภาวะปวดเข่า และไม่ทราบว่าต้องใช้อุปกรณ์ตัวไหนดี สามารถทักไลน์ตามบาร์โค้ดที่ด้านหน้าเพื่อสอบถามได้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งสินค้า หรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อ หรือสแกนไลน์ที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ และหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ